เมื่อคนรักเก่าที่เขาเคยหักหลัง MOU เคยมีปฏิญญาช็อกมิ้น
ค่ะ
วันนี้ต้องกลับมาที่พรรคประชาชน
Return ไหมอ่ะ
มาขอเธอจ๋าอดีตที่ผ่านมาเราขอโทษนะ
นี่สื่อใช้คำว่าสู่ขอ
สู่ขอ
คุณภูมิธรรมนำทีมสู่ขอ
ไปดูฮะบรรยากาศ
ไปที่พรรคประชาชนค่ะเพื่อที่จะให้หนุนเสียงในการจัดตั้งรัฐบาลนะคะโดยบอกสั้นๆบอกว่าผมตั้งใจมาเดี๋ยวขอหารือก่อนเพราะว่านักข่าวเนี่ยพยายามไปสัมภาษณ์พยายามไปสอบถามคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาการนายกรัฐมนตรีวันนี้ลาการประชุมกตร.มาเลยนะคะ
ครับผม ครับ
พร้อมด้วยกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยอาทินายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคนายชูศักดิ์ศิรินิลรองหัวหน้าพรรคนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รองหัวหน้าพรรคนางสาวจิราพรสินธุไพรรองหัวหน้าพรรคเดินทางมาถึงที่ที่ทำการของพรรคประชาชนมาร่วมหารือขอเสียงสนับสนุนจัดตั้งรัฐบาลเมื่อเดินทางมาถึงคุณภูมิธรรมเนี่ยไม่ได้พูดอะไรมากตอบกับสื่อมวลชนบอกแค่ว่าผมตั้งใจมาขอหารือกันก่อนนี่ไม่นับมวลชนของพรรคประชาชนบรรดาแฟนคลับ FC ต่างๆนี่มายืนรอถือป้งถือป้ายตะโกนถามแบบสารพัดคำถามเราเห็นเนี่ยดูสิ
ครับผม ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่สนับสนุนให้พรรคประชาชนเนี่ย
เนี่ย
จับมือตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยนะฮะอันนี้พูดกันอย่างไม่อ้อมค้อมเลยนะฮะ
เพื่อไทย เขาก็ชัดเจนนะคะแต่ว่าก็มีมวลชนของพรรคเพื่อไทยที่มาให้กำลังใจเหมือนกันก็มีเหมือนกันนะคะมีเหมือนกันแต่เป็นส่วนน้อย
ครับ อ๋อมีเหรอฮะ